มาดูวิธีโหลดฟอนต์ตัวอักษรให้มันมีลวดลายมากขึ้นนะคะสำหรับฟอนต์ให้เรากดเลือกตัวอักษรก่อนที่จะพิมพ์นะอ่าอันนี้สมมุติว่าพิมพ์ไปก่อน ผิวขาว เราอยากได้ฟอนต์ใหม่กดไปที่ฟอนต์ แล้วเลือก how to install font ข้างล่างข้างล่างนี้นะคะ กดเลย เสร็จเข้าโคม และพิมพ์ตรงนี้ว่า ฟอนต์ลายมือ นี่ค่ะ แล้วเข้าอันนี้อันแรกเลยค่ะ font dot com อันนี้จะมีฟอนต์ที่เราแบบสวยๆเยอะเลยนะ เราอยากได้แบบแนวไหน เราก็เลือกไป หาเลือกที่มันโหลดได้ด้วยนะ เพราะบางอันเขาจะแบบโหลดไม่ได้มันต้องเสียเงินนะคะ อ่า เอาไงดี อันนี้ อ่ะ สมมุติว่าเอาตัวนี้ ฟอนต์วายโย สมมุตินะเลือกไปหนึ่งตัว เราก็เลือกเห็นไหม มันจะมีรูปแบบว่าเป็นฟอนต์แบบไหนที่เราต้องการเนี่ย ถ้าเราเลือกตัวนี้ฟอนต์ก็จะแบบเขียนแนวๆนี้เห็นไหม เราก็กดเลื่อนลงมาด้านล่างกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วมันก็จะโหลดให้เราด้านล่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เปิด เนี่ยค่ะ กด install เลยค่ะ มันก็จะโหลดเข้าไปในเครื่องของเรา แล้วกด install อีกครั้ง กดโอเค แค่นี้นะ ก็จบ อ่ะ กดกลับไป แล้วก็มา refresh ตรงนี้ทีนึงเห็นไหม มันก็มาแล้ว นี่ วายโย อันนี้ อ่ะ เราเลือกติ๊กไปทีนึง ก็คือเราเอาตัวนี้ เห็นไหม นี่ที่เราโหลดมาใหม่คืออันนี้เลยนะ มันก็จะได้แล้ว เนี่ยค่ะ นี่คือฟอนต์ใหม่ที่เราต้องการ แล้วก็มันทำเหมือนเดิมเลย คือการใส่สี ใส่ เอ่อ ใส่เงา ใส่อะไรที่เราชอบตามสไตล์ของตัวเองเนาะ อ่ะ นี่ลองดู เห็นไหม มันก็จะเป็นฟอนต์มาใหม่ วิธีการโหลดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลองทำกันดูนะ